ทั้งชีวิตนี้ผ่านอะไหล่มาแล้วทั้งหมดถึงล้านตัวไหมคะ
30 ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
4 ปีแล้วค่ะ
12 ปีครับ
15 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกียรติครับ ประกอบของกลางรถยนต์ครับ
ทำงานมากี่ปีแล้วคะ
30 ปีแล้วครับ
ชื่อคุณชนะเดชครับเป็นหัวหน้าแผนกครับผม30 กว่าปีครับ
ฟันครับ QC ครับ 15 ปีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
รจนาค่ะ
ทำแผนกอะไรคะ
packing ค่ะบรรจุสินค้า ประกอบสินค้าพ่นสีสติ๊กเกอร์ค่ะ
ติดสติกเกอร์
ค่ะ
พี่ทำมาแล้วกี่ปีคะ
30 กว่าปี
ตัดแต่งค่ะ 15 ปีค่ะ
ทั้งชีวิตนี้ผ่านอะไหล่มาแล้วทั้งหมดถึงล้านตัวไหมคะ
ถึงค่ะ
ชื่ออะไรคะ
วิชัยครับ ตัดแต่งปัดยางครับ
ทำงานที่นี่มาแล้วกี่ปีคะ
20 กว่าปีครับ
ชีดาวค่ะ 13 ปีแล้วค่ะ
นี่แผนกทาสีนะคะ
ชื่อครีมค่ะ 10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ชื่อซูซูค่ะ 4 ปีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
โก้งครับผมนี่พนักยินสายครับ
ทำงานที่นี่มาแล้วกี่ปีคะ
7 ปี
อยู่มาแล้ว 7 ปีนะคะ